ตัวนี้เป็นโต๊ะนะโต๊ะกลม เป็นแบบจากต่างประเทศนะครับ มาดูขั้นตอนการทำงานนะครับ ก็แล้วก็เริ่มจากไม้สี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เขียนวงกลมทำเป็นส่วนโค้งนะฮะก็จะได้ออกมาเป็นวงกลมแล้วเราก็ไปเข้าเครื่องกัดกัดมุมให้มันเป็นเหลี่ยมนะฮะ ไอ้ข้างในก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับจากสี่เหลี่ยมมาทำเป็นตัวนี้ตัวนี้แล้วก็มาแปะ นะครับ ขาครับ ขาก็คือจากไม้เหลี่ยมๆท่อนๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มากลึงให้กลม แล้วก็กลึงให้เป็นทรงเข้าทรงค่อยๆเข้าทรงไปนะฮะก็คือมาเป็นขาตัวนี้ นะ เป็นเสาเสาเลยนะฮะส่วนขาตัวนี้เป็นสามคีบ นะฮะ สามชิ้นมันก็มาจากไม้ที่เป็นชิ้นตัวนี้ นะแล้วเราก็มาเขียนลายเขียนลายแล้วก็ฉลุออกมาเป็นลักษณะนี้แล้วก็มาขัดมาแต่งเป็นอย่างนี้ นะครับ ออกมาก็จะได้เห็นความสวยงามของ ลักษณะนี้ นะฮะ ตัวนี้ถ้าเป็นของจริงเราจะเห็นว่าใช้สีไม่เหมือนกันนะฮะตั้งแต่ด้านกึ่งเงากึ่งด้านจนถึงเงานะฮะอันนี้โชว์สีสามอย่าง เนี่ย ถ้าขัดแล้ว นะฮะ ก็จะได้เนียบๆแบบนี้ ต่อไปเป็นโต๊ะนะครับ สมัย วินเทจเหมือนกันนะฮะโบราณ ขาจะงอนๆหน่อยหนึ่งนะโมเดลตัวนี้ทำก็คือลิ้นชักเราถอดได้นะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ นะดูวิธีทำก็เริ่มตั้งแต่เป็นไม้สี่เหลี่ยม นะฮะตัดแล้วก็ตีบัว นะทำลิ้นชัก เสร็จแล้วเราดูจากขาที่ยากคือขานะครับ มันก็จึงจะเป็นเหลี่ยมทำนี้เป็นสเต็ปของมัน บากตัวนี้ เสร็จแล้วก็มาเว้าขาให้มันเป็นทรงแล้วค่อยมาขัดให้มันกลม นะ แล้วก็มาประกอบนะฮะเป็นสองข้าง ซ้ายขวาก่อนแล้วค่อยมาใส่ตัวกลางลงไปเพื่อประกอบเข้าเป็นตัว นะฮะ ออกมาก็เป็นลักษณะนี้ นะฮะ อันนี้อีกตัวหนึ่งซึ่ง ตัวถอดประกอบหาไม่เจอ นะแต่มีแต่ตัวที่เสร็จแล้วก็เป็นสีลิ้นชัก นะฮะ ดึงเข้าออกได้ ขาก็มีงอนๆนิดนึงนะครับก็เป็นการฉลุ นะฮะ ตัวนี้ตอนทำ ปี ปีเท่าไหร่ครับเนี่ย ปีห้าเจ็ดนะครับทำรุ่นปีห้าเจ็ดเขาทำก็สวย ใช้ไม้เยอะหน่อยฮะแต่ทำหลายวันเลยตัวนี้